คิดว่าเวทีนี้จะกลายเป็นสีชมพูครับ ไปพบกับ M1 น้องชีสกับโค้ชกิ่งครับ
เราร้องหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วชีก็ค่อยเข้ามาตรง Baby I love
แล้วเราเข้าก่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงที่พี่กิ่งเข้ามาร้องอ่ะ จะตอดอะไรเข้ามาก็ได้ ถ้าสนุกอยากจะร้องด้วยเข้ามาก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร
หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มาประดับตับฉันก็จะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่ฉันมี Baby I love you ba-da-ba-ba. Baby I love you ba-da-ba-ba. We do it up, up, we up, ba ba we up, ba ba.
ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ อ่ะ เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
ปะดับปับ
ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ
ทำร้ายเธอ
ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรงนี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you
Baby I love you We do it up
Baby I love you Da da da
ปีดาปั๊บปั๊บโบวิดาปีจ้าจ้า
ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน
หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว
จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว
แม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญในสวรรค์ ให้มา
ฉันก็จะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นาน
จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ
ทำร้ายเธอ ก็ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้
จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you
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 จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ
เพราะฉันจะยืนอยู่ตรง นี้
จะรักเธอทั้งหมดใจ ที่ฉันมี
Baby I love you.
M1 น้องชีสและโค้ชกิ่งครับ เธอคือของขวัญ เธอในที่นี้เป็นใครคะชีส
ก็คนดูทุกๆคนเลยค่ะ
โอ้ย และวันนี้สามคำที่อยากบอกน้องคืออะไรครับ
จริงๆ เป็น3คำที่อยากใช้ร่วมกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องชีสเนี่ยยังเด็กมาก แล้วก็ยังมีเวลาที่จะไขว่คว้าประสบการณ์ดีๆ อีกเยอะมากเลย แล้วก็กิ่งเองก็เหมือนกัน ถือว่าเป็นโค้ชที่ยังเด็กที่สุดเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณรายการดีๆ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ขอใช้3คำร่วมกันตรงนี้ว่าโตไวๆนะคะ
ว้าว และเขาคือโค้ชกิ่งครับผม เอาล่ะครับชีสวันนี้ต้องมาฟังคอมเมนต์นะครับ จากพี่ตงเหน่งเลยครับ
เป็นโชว์ที่แสดงออกถึงความรู้สึกที่น่ารักของคนร้องคือน้องชีสและก็น้องกิ่งด้วยนะคะ เราก็ยังต้องมีความระมัดระวังในการเปล่งเสียง เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเพี้ยนอยู่บ้างนะคะอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง
จะบอกว่านะครับโชว์นี้น่ารักสดใส ไร้เดียงสา เพลงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องชีสเท่าไหร่แต่พอเป็นโค้ชกิ่งเลือกก็โอเคก็ทำได้ดีแล้วนะครับผม คีย์อาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับสำหรับน้องชีสก็เลยทำให้โชว์พลังเสียงออกมาได้ไม่เต็มที่แต่ว่าโค้ชกิ่งเลือกก็โอเคก็ได้นะครับก็ถือว่าทำถูกแล้ว ชุดสวยนะครับของน้องชีสเนี่ยแล้วก็มีโบสีชมพูน่ารักมากแต่โค้ชไม่มีโบถ้าพี่จะมอบโบสักอันให้โค้ชกิ่งเนี่ยนะครับพี่จะให้โบสุวรรณนะครับผม
ผมก็ต้องขอให้โบกับคุณปังเหมือนกัน
เป็นโบอะไรครับ
โบราณมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมคุณติ๊กครับ
ชีสมีน้ำเสียงที่น่ารักมากๆมันส่งผลไปถึงเรื่องของการที่เราจะนำเสนอตัวตนของเรานะครับ พี่ติ้งนั่งดูโชว์นี้ดูเหมือนว่าขาดขาดเกินเกินอย่างเช่นเสียงที่ขาดหายไปบางคำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้3คำนะครับหวานได้อีกนะครับพี่ติ๊กเอาใจช่วยนะจ๊ะน้องชีส
ขอบคุณค่ะ
โชว์นี้ก็สมวัยนะครับสมวัยแล้วก็สมบุคลิกทั้งโค้ชทั้งน้องชีสเลยก็ว่าได้น่ารักแล้วก็ดูแล้วก็สดใสนะครับเพียงแต่ว่าเพลงลักษณะนี้นะอาจจะต้องใช้ทักษะมากสักหน่อยหนึ่งในเรื่องของจังหวะนะครับแล้วก็ความหนักเบาของเสียงที่เราจะร้องให้สอดคล้องกับจังหวะ
แต่การร้องเพลงประเภทนี้เนี่ย อันนี้เป็นภาษาไทยนะไม่ได้หยาบคายมันต้องกระแดะ ต้องกระแดะได้กว่านี้คือหมายความว่า พยายามให้น่ารักคิกขุอโนเนะขึ้นมาได้ มันจะเขาเรียก over acting หน่อยๆ เหมือนกับที่ โค้ชกิ่งเขาพูดนะ โตไวๆแต่ว่าเอาไว้โตก่อนแล้วค่อยกระแดะดีกว่านะจ๊ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ดีครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องชีสนะครับง่ายๆพิมพ์ M1 ส่งมาที่ 4838666 นะครับเป็นกำลังใจให้เธอด้วย M1 น้องชีส
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องทำความรู้จักกับเพลงนี้ได้ขนาดนี้เนี่ยพี่ถือว่าเยี่ยม